สวัสดีครับทุกคน ทุกคนอย่าตกใจไปเลยนะครับทำไมรหัสเป็นอย่างนี้ทำไมกระจอกจัง ก็แน่นอนแล้วครับ รหัสหลักของผม หลงเอารหัสเฟซไปให้เพื่อน เพื่อนมันยืมเอาเบอร์โทรผมไปเรียบร้อยครับ ผมก็ยกให้มันสงสารมันนะตอนแรกอะมันสงสารคนง่ายผมเลยให้ไปเลย แต่ ไม่เป็นไรครับ เติมไปเยอะหมด รหัสนั้นหมดกับเลยมากที่สุดก็คือคาตานะไฟนั่นเองครับ เป็นพันครับ เวรกรรม แต่ไม่เป็นไร เสียใจไปแล้วก็เสียใจไป เติมใหม่ก็ได้ งั้นวันนี้เราจะมาดู นี่ว่าฝีมือผมจะตกไหม แต่ไม่เล่นเกมมา สองสามเดือนมั้งกว่าจะได้โทรศัพท์ แล้วเรามาดูกันว่าจะเป็นไงไปในหมวดซีรีส์สี่ Let's go มาแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาเป็นปืน จี แปดก่อนนะ ในเกมแรกเราจะเอาเป็น จี แปดครับทุกคน ไปตามมาทุกคน ดาวหนึ่งครับ ดาวหนึ่ง เขาอยู่ไหนครับเนี่ย ดาวสองครับพี่ชาย สวยงามครับ ไปเกมต่อไป รอบนี้ผมเล่นลูกซองชัวร์ครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปยิงพวกมันกัน นี้เราอยู่ฝั่งนี้นะคนเราดักที่ เราก็ ว่าเขาน่าจะเล่นดีกว่านะ เฮ้ย อะไรครับ เพื่อนแตกแล้วเหรอ เอ้า ยาว เกมนี้เล่น เอ็ม พี ห้า ละกัน Let's go ไปครับทุกคน เกมเมื่อกี้คืออะไรเนี่ย นี่ระเบิดระเบิด เอาเอาเอา ยังไงวะ เอาเอา ไปไปแล้ว เช่นเคยอะไร ระเบิดมาจากไหน เจอปูวันนี้รอบนี้เจอปูวันนี้ โอ้โหแตกเฉยอะไรครับเนี่ย ก็ถือว่าฝีมือก็ ปกติ อยู่เล็กน้อยนะครับก็ถือว่าตกนิดนึงละกันฝีมือนี่ โอ้โห อ้าว ชนะเฉยอะไรครับเนี่ย ก็ถือว่าฝีมือยังตกนะคนก็ เหมือนฝีมือผม โอ้โหแบบอยู่ดีแตกนี่ไง งงอ่ะ โอ้อีกแล้วก็ ทำกล่องก่อนนะครับทำกล่องก่อน โอ้โห สี่คน เฮ้ยเพื่อนมาช่วยเหรอถือว่าโอเค เอาเหลือคนเดียวเองเหรอ ไม่ได้ฆ่าเลยนะไม่ได้ฆ่าเลยนะ รอบนี้จะเล่นเป็น เอ็ม แปด นะครับทุกคนกับ ลูกซองควง ไม่ได้ฆ่าไม่ได้ฆ่า เหมือนเพื่อนแย่งคิวเราหมดเลยนะโอเคนะโอเคนะ
First blood.
อ้าว นะก็ ไลค์ ใครกดติดตามเลยครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะทำอะไร ก็ คอมเมนต์มา จะทำอะไรขอจบแค่นี้ละบ๊ายบายครับเจอกัน